พอมาถึงจุดนี้ที่ทุกอย่างมันเปิดทั้งจดทะเบียนได้แต่งงานได้ ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบเรามองว่าเออเราไม่ต้องเป็นต้องรออะไรแล้ว มันก็เลยเกิดวันที่เราจะแต่งงาน
เหตุการณ์นี้แหละ
<laughs> ใช่
และนี่คือเรื่องราวของเรา เราเริ่มจากการมองกันที่ออฟฟิศค่ะ ความรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้เสมอ บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจจะรู้สึกดีกับใคร เมื่อทำงานหรือเจอใครบ่อยๆ ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ วันหนึ่งได้ไปทริปไหว้พระด้วยกัน กลับจากทริปนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยน เราคบกันมา หก ปีค่ะ มีทั้งช่วงดี แล้วก็ช่วงที่เกือบจะไปไม่รอด แต่สุดท้ายก็ผ่านมันมาด้วยกันได้
ชื่อโอ๊ตนะคะ
ชื่อฝนค่ะ
เราเจอกันที่ออฟฟิศได้แต่มอง
ต่างคนต่างแอบมองค่ะ
ที่ได้คุยกันจริงๆ คือพี่เป็นเซลล์ วันนั้นเราเปิดบูธแล้วเขาเดินผ่าน เราก็เลยใช้ช่วงวินาทีนั้นเสนอขายเพื่อให้เขาคุยกับเราให้นานที่สุด หลังจากวันนั้นพี่สาวพี่ก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน ก็มาชวนพี่บอกว่า เอ้ยไปสกลนครกันไหม พี่ก็มีใครไปบ้าง พอเขาเอ่ยชื่อมาว่าฝนไปด้วย ไม่คิดเลยไปเลย จัดกระเป๋าคนแรกด้วยความที่เราตกลงแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
พอจะจัดงานแต่งคู่เราก็ราบรื่นดีค่ะ ก็หาข้อมูลมาเยอะ แล้วก็มาเจอ Manita Wedding แค่ได้เห็นการ์ดครั้งแรกก็รู้สึกขึ้นมาว่ากำลังแต่งงานกันจริงๆแล้วใช่ไหม เราอาจจะไม่ใช่คู่ที่ perfect ที่สุด แต่เราเลือกจะเติบโตไปด้วยกันในแบบที่เป็นตัวเราเองค่ะ ขอบคุณมานิตานะคะ ที่ช่วยให้วันของเราเป็นวันที่สวยสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ